สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจุดประกาย variety นะคะ แหมวันนี้อากาศดีๆแบบนี้ เทปนี้เรา special กันมากๆ เพราะว่าเรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงนะคะ สถานที่แห่งนี้ต้องบอกว่าถ้ามองไปรอบๆข้างๆเนี่ยได้กลิ่นอายถึงความเป็นวิถีชนบทมากๆเลย แน่นอนว่าวันดีๆแบบนี้ศิลปินที่มาพูดคุยกับเรานะคะ ก็ต้องเป็นแนวเพลงสบายๆเช่นกัน เธอคนนี้นะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ฮิตอยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียค่ะ ก็ต้องบอกว่าสไตล์ของเธอนะคะเป็นแนวเพลง ดี ไอ วาย ที่ทำเพลงเองแต่งเพลงเองนะคะ แล้วก็ยังเปิดเพจ Facebook เองด้วย คุณผู้ชมยอดวิวใน Facebook นะคะ ที่มีคนกดไลค์เนี่ยโอ้โห สามหมื่น คนแล้ว เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง วันนี้เรานัดเขากันไว้แล้วค่ะ ไปตามกันเลยดีกว่าว่าตอนนี้เขาทั้งสองคนอยู่ที่ไหนกัน
ระบบสุริยะถึงอวกาศ ได้โปรดนำพาให้เธอโคจรข้างฉัน
สวัสดีค่ะ ตูนใช่ไหมคะพี่จอยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
<laughs> กำลังจะให้อาหารปลา
โอ้โห นี่ให้อาหารปลาอยู่ใช่ไหมคะ ที่นี่ปลาเยอะมากไหมคะปกติ
ใช่ค่ะไปเยอะมาก
ไหนไหนลองทดสอบพี่จอยกับตูนลองลอง
เอาให้ มันกระโดดลงไปเดินไปตรงนู้น
เออไม่ใช่ <laughs> ปกติก็คือเขาจะให้กันแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็โยนลงไปแล้ว
ใช่ก็จะมีสองแบบมีแบบนี้กับแบบนี้
อ๋อ แหม วันนี้มาถึงที่แล้วจริงๆคนก็มาที่นี่ครั้งแรกนะคะ เพิ่งรู้ว่ามีสถานที่สวยๆอยู่ที่นี่ด้วย อยากให้ตูนแล้วก็พี่จอยพาเที่ยวหน่อย วันนี้ไปกันเลยดีกว่า
ได้
ไปค่ะ
ลอยขึ้นในอากาศ เปล่งแสงแรงทั่วสุดขอบฟ้า ได้ไหมฉันขอโอกาส ให้รักเรามันมีสุญญากาศ
โอ้โห ได้บรรยากาศมากๆนะคะ อันนี้คือปกติเราจะมานั่งอย่างนี้กันใช่ไหมคะถ้าถ้ามาให้อาหารปลากัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ปลาเยอะเหมือนกันนะคะ
ไปเยอะมาก
ใช่เพราะ เขาห้ามจับปลาใช่
โอ้ยตายแล้ว
อันนี้อย่างเงี้ย
อืม เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักหน่อยสำหรับ Stoondio นะคะเป็นไงบ้างตอนนี้ทั้งสองคนนี้ต้องบอกว่าฮอตมากๆเลยในโลกของโซเชียลเพราะว่าตอนนี้คนกดไลค์ตูนกับพี่จอยได้ติดตามว่า
โอ้โฮ
สามหมื่น กว่าคนแล้ว
สองหมื่น กว่า
เหรอสามหมื่นแล้วเหรอ
จะสามหมื่นอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เป็นเจ้าของเพจหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะคือเห็นได้ข่าวมาว่าซีดีเองเนี่ยก็ขายไปจนกระทั่งคนเนี่ยมาตามกันไม่พอแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะด้วยค่ะ มันหลักแบบ
อืม
พัน สองพัน สองพันใช่
สองพัน
แต่ว่า
อืม
มัน บาง บางคนเขาก็มาตามเพราะว่าเขาเพิ่งรู้ว่ามันมี แต่พอแบบมารู้ปุ๊บ อ่า มันหมดไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็
อืม
ก็ต้องขอบคุณเรื่องที่แบบมีคนอุดหนุนของจริง
แล้วปกติเรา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 เปิดขายที่ไหนบ้างคือให้จองในเว็บอย่างเดียวเลยหรือว่ายังไงคะ
ตอนแรกส่งขายพวกตามร้านเขามาขอให้เอาแผ่นไปวาง ก็มีร้านน้องทัพจันทร์
อืม
Happening แล้วก็มีร้านดีเจสยามค่ะ แต่ว่าพอหลังๆแล้วมันจำนวนมันเหลือไม่มาก
อ๋อ
ก็เลยขายเก็บตกเองในเพจ ซึ่งมันก็หมดไปแล้วทั้งหมด
อืมโหเสียดายมากๆเลยแล้วจะจะมีอีกไหมคะเนี่ยตอนนี้
ถ้าอัลบั้มนี้คง คงไม่ทำแล้วค่ะ คง คงเอาเก็บไว้เพื่อแบบไปหาทำอะไรอย่างอื่น อาจจะเป็นวิธีการอื่นๆแทนของอัลบั้มก็ก็ให้มันเขาไปเลย
อืม อ๋อแต่เราก็ยังหาฟังได้ตาม YouTube อะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมเนี่ย
จริงๆมีโหลดใน iTunes
ใช่มี Digital Download มี
อ๋อ
iTunes Deezer แล้วก็พวก True Music Combo อะไรเงี้ย เราก็มีหลายช่องทางเหมือนกัน
อืม ทีนี้พูดถึงผลงานนิดนึงว่าจริงๆเราเราเดินทางมานี่จะครบปียังคะใช่ไหมคะสำหรับสตู
น่าจะปีหนึ่ง
ใช่
ดิโอ
แล้วค่ะ
ปีหนึ่งแล้วตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างย้อนกลับไปตั้งแต่วันแรกหน่อยว่ากว่าจะมามารวมตัวกันได้เป็น Stoondio เนี่ยมาจากยังไงเริ่มต้นมาจากอะไรกันบ้าง
มันเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนร่วมงานกันที่เคยทำงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็รู้จักกันผ่านการทำงานด้วย
อืม
คือนอกจากการที่เราทำงานด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะแบบเหมือนเราก็รู้ว่าคนนี้ชอบเพลงแบบนี้หรือว่าอ่านหนังสือแบบนี้ก็เหมือนกับ
อืม
apply เข้าหาตัวเองว่าเฮ้ยชอบเหมือนฉันเลยอะไรเงี้ยน่าจะแบบคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วแล้วอย่างตูนนะคะ
ใช่ ก็เริ่ม เริ่มเหมือนกัน เพราะว่าเราทำงานที่เดียวกัน ก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วก็รู้จักกันปุ๊บ มารู้จักว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็เจอว่าพี่จอยอ่ะชอบอะไรคล้ายๆเรา ก็เลยร่วมงานกัน
โอ้วันนี้เราได้บรรยากาศมากๆมาอยู่ตรงนี้เรือหางยาววิ่งไปวิ่งมาตลอด
<chuckles> ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงว่าเพลงของเราที่ทำมาทั้งอัลบั้มเนี่ยมีมีกี่เพลงแล้วแล้วก็มีเพลงอะไรบ้างคะที่แบบว่าฮิตติดหูเลย
ก็มีทั้งหมดหกเพลงแต่ว่าเพลงที่น่าจะขึ้นชาร์ตแล้วก็คนน่าจะติดหูมากที่สุดคือเพลงเสียดายค่ะ
อืม อืมเพลงเสียดายใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นเพลงที่ที่ที่เรารู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จที่สุดหรือเปล่า
อาจจะคือการประสบความสำเร็จที่สุดเราว่ามันอาจจะถ้าถามเราว่าว่ามันประสบความสำเร็จเราว่ามันมาจากการที่อัลบั้มออกไปให้คนรู้จักแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าใช้เป็นเกณฑ์ว่าอันไหนดังสุดจากการขึ้นชาร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพลงเสียดายที่ขึ้นชาร์ต
อืม
ใช่คนชอบเยอะสุดมากกว่า
ได้สูงสุด ใช่
อืมอยากให้พูดถึงแนวเพลงนิดนึงว่าจริงๆแล้วเพลงของเราเนี่ยแนวเพลงมันเป็นยังไง แสดงให้เห็นถึงตัวตนของความเป็น Stoondio ยังไงคะ
แนวเพลงป๊อปอะค่ะ
อืม
แนวเพลงป๊อปฟัง
ฟังง่ายๆชิลๆเบาๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ฟังเออฟังง่ายๆไม่ยากคอร์ดที่เล่นก็ไม่ได้ยากมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันอาจจะมีวิธีการเรียบเรียงอะไรที่มันแปลกหูไม่ค่อยเหมือนศิลปินท่านอื่นๆเขาทำสักเท่าไหร่
อืม
ใช่
อืมแล้วก็จะมีพี่จอยเป็นคนที่เขียน
ใช่ คนเขียนบทความค่ะแล้วก็ดูแลเรื่องแบบ ภาษาในอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยแต่คือถ้าเป็นเรื่องเนื้อเพลงจะเป็นตูนแต่คือจะเป็นเรื่องส่วนอื่นจะเป็นของจอยหมด
อ๋อ อืมแหมทีนี้เรามาถึงที่นี่กันแล้วอยากให้พี่จอยกับตูนพาเที่ยวซะหน่อยว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้างแล้วก็
ค่ะ
มีอะไรอร่อยๆหรือว่า ทำไมถึงชอบมากันเหลือเกินที่นี่ไปกันเลยไหมคะเนี่ย
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ
แค่เธออยู่ตรงนี้ แค่เธออยู่ตรงนี้
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านศิลปินนะคะที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงค่ะตอนนี้ก็ตูนกับพี่จอยพาเรามาที่นี่ใช่ที่นี่หรือเปล่าคะที่บอกว่าเป็นสถานที่ที่ทั้งสองคนชอบมาเดินเที่ยวกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
อืมทำไมถึงชอบมาที่นี่คะ
ใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
ไม่ไกลอะ
ใกล้บ้านแล้วก็มันมันเงียบคนไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไรคือถ้าจะสังเกตคือคนจะไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเดินเยอะมากแล้วก็คนส่วนใหญ่เป็นคนชุมชนจริงๆอะค่ะ
อารมณ์ติสเหมือนกับเป็นศิลปินแบบสไตล์ของตัวเองเลยเนาะ
ก็ไม่ได้ติดหรอกแค่แบบมันน่ารักมันมันเหมือนกรุงเทพที่ไม่ใช่กรุงเทพอะมันมันอารมณ์อัมพวาแต่เราไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้น
อืม อืมทีนี้กลับมาคุยเรื่องงานเพลงกันต่อดีกว่าถ้าดูในแฟนเพจใน
ใช่
Facebook ตอนนี้เราครบรอบหนึ่งปีได้แล้วมั้งคะสำหรับวง
ใช่
เอ่อของตัวเองกับพี่จอยตรงนี้ต้องถามนิดนึงว่าในเพจ Facebook เองเนี่ยคนกดไลค์เกือบ สามหมื่น คนแล้วนะปีหนึ่งเรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จหรือยัง
มันก็ไม่เรียกว่าประสบความสำเร็จเนาะ มันเรียกว่า
ยังไงดีอะ มัน มันเป็นความรู้สึกที่มันดีดีกว่า คือเหมือนกับเรามีเพื่อนเยอะขึ้น คือตูนไม่ได้ ไม่ได้มี aim ตูนกับพี่จอยเองไม่ได้มี aim ว่าเราจะต้องคนกดเยอะขนาดนี้นะเอออะไรเงี้ย
เดือนนี้ฉันจะต้องได้สามหมื่นแล้วนะ
แต่แค่แบบ
อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ถึงขนาดนั้น
เหมือน เหมือนกับถ้าคน
เหมือนทำไปเรื่อย ๆ แล้วมีคนมาชอบ เราก็จะรู้สึกว่า
ใช
เอ่อ เออ เราดีใจ
แต่มันก็เยอะเนาะ
ก็ยังไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมทีนี้ถ้าดูในตอนนี้ผลงานของเราเองพี่จอยจะเป็นคนเขียนในส่วนที่เป็นเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับที่มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์เพลงของตูนเองด้วยใช่ไหมคะเรื่องของโทนภาพเรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้มันเกิดขึ้นจากอะไร
ใช่ ๆค่ะ เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเก็บรวบรวมมาตั้งแต่ แต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ คืออย่างภาพถ่ายในอัลบัมก็ทำกันเอง แล้วก็คือเอาจากสิ่งที่เราเคยไปเที่ยว
ใช่
เคยไปเจอ หรือแม้กระทั่งแบบอย่างภาพหน้าปกเงี้ย คือไม่ใช่ภาพอะไรเลย คือเป็นภาพนก สอง ตัวที่อยู่หน้าบ้านเรา แล้วเราตื่นขึ้นมาเราเห็นนก สอง ตัวนี้เราก็กดถ่ายเก็บไว้
ก็คือเรียกว่าถ่ายทอดความเป็นตัวของตัวเองของแต่ละคนออกมาแล้วมันเป็นการคู่ขนานกันที่มันลงตัวด้วย
ใช
ก็เหมือ่นเราคุย concept กันก่อนเนาะว่า mood tone ของอัลบัมนี้จะเป็นยังไง
ใช่
แล้วก็หา source หาทุกสิ่งอย่างที่มันเข้ากัน แล้วก็มาคุยกันว่าแบบนี้มันได้ไหม
มันมีอยู่เหตุผลอยู่ สองสาม อย่างที่ทำให้เราเลือกที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คืออย่างแรกคือ บัดเจต อ่ะ พูด พูดกันตรงๆเลยคือ บัดเจต คือเราทุกคนอยากได้งานที่ดีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้มี บัดเจต มากพอที่เราจะไปจ้างใคร สอง คือความชอบส่วนตัวของเราเองอ่ะ คือเรากับพี่จอยเป็นคนที่ไปไหนมาไหนชอบถ่ายรูป ซึ่งก็จากอุปกรณ์ง่ายๆที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยแหละ แล้วก็มีเราเป็นเราเรียนกราฟิกอะเนาะ เราก็จะได้ปรับแต่งมีความสามารถในการปรับแต่งภาพให้มันได้
อืม
mood tone ตามที่เราต้องการอะไรอย่างงี้มากกว่า
เหมือนที่เราเห็นแบบในภาพที่เอามาโพสต์กันแต่ละภาพนี่ก็คือ่จะแสดงแสดงถึงความเป็นตัวตนของเราในแต่ละรูปแบบออกมาด้วย
ใช ความเรียกว่าความชอบดีกว่า
เออ
เออความเป็นตัวตนตูนก็ไม่รู้ว่าจริงๆตัวตนคืออะไรหรอกนะ
อืม
แต่คือแบบเราชอบสีอย่างเงี้ยนัวๆไม่ชัด พี่จอยเขาก็จะชอบการเขียนสไตล์แบบนั้นชอบภาพโทนสีอย่างนั้นมากกว่า
ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องการทำเพลงจริงๆแล้วก่อนที่เราจะเดินทางเข้ามาสู่เส้นทางสายนี้เฟิร์นก็เชื่อว่าจริงๆทุกคนต้องมี idol อยู่ในดวงใจตูนมีใครเป็น idol ในการในในวงการเพลงนี้คะ
จริงๆแล้วถ้า ถ้าเป็น idol จริงๆ ถ้านับเป็นคนอาจจะไม่ได้มีแบบคนที่เราชอบอะไรที่สุดขนาดนั้น แต่ว่าจะเป็นการรวมๆกันมากกว่า เหมือนเรา เราชอบวิธีการ ถ้าอย่างศิลปินไทยๆที่เราชื่นชอบเหมือน เหมือนอารมณ์คนฟังที่ชื่นชอบผลงานดีกว่า เราก็ชอบพี่เล็ก Greasy Cafe พี่ไอพันนี อันนี้ฟังตั้งแต่เด็กเลย
อืม
ชอบพี่เจี๊ยบวัฒนา คือคนที่ทำเพลงรู้สึกว่า เออ เรา เราฟังเพลงเขาแล้วเรารู้สึกดี
เป็นเขาเป็นแนวเพลงที่ตรงกับกับที่เราทำอยู่ตอนนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็อาจจะตรงมั้ง คือตูนไม่ได้มีความรู้ชัดเจนในด้านดนตรี แต่คือเอาเป็นว่าฟังแล้วชอบ คืออย่างเดียวที่ตูนทำในการทำนี้ทั้งหมดคือฟังแล้วชอบ ทำแล้วชอบ ทำแล้วรู้สึกดี ทำแล้วรู้สึกรักมัน แล้วก็อย่าง แต่ว่าตูนจะได้อิทธิพลจาก จากทางด้านดนตรีนะ จากศิลปินต่างประเทศซะเยอะ เพราะเรา เราฟังเพลงจากต่างประเทศเยอะกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าดนตรีมันหลากหลายกว่า เราจะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอะไรที่เราไม่เคยได้ยิน อันนี้ก็จะมีแบบ Damien Rice แล้วก็มี Sigur Rós แถบแบบประเทศเมืองหนาวอะไรเงี้ย คือฟัง ฟังเอาความสนุก เอาความรู้ แล้วก็มันคงเป็นอิทธิพลโดยที่เราไม่รู้ตัวมากกว่า แล้วมารวมกัน ไอดอลเราผสมกันหมด แล้วแต่ช่วงด้วย
แล้วพี่จอยนะคะ จริงๆพี่จอยเป็นคนเขียนแต่ว่าไม่ได้เป็นคนร้องโดยตรงนะพี่จอยมีไอดอลไหม
ก็คือจริงๆไอดอลของจอยกับตูนจะค่อนข้างซ้อนทับกันประมาณหนึ่งอย่างไอพันนีอย่างเงี้ยก็จะชอบคือเขาจะเป็นคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคิดได้ไงวะแล้วก็คือแบบฟังแล้วก็ฟังฟังได้ไม่เบื่อส่วนอื่นๆก็จะฟังเรื่อยๆอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะหาฟังเรื่อยๆเหมือนกัน
พี่จอยเขาจะมีไอดอลทางด้านงานเขียน
อืมค่ะ มันก็เอามาใช้
ก็ไม่เชิง
adapt กับการฟังเพลงทำดนตรีได้ด้วย
ใช่ๆคือไม่เชิงว่าเป็นไอดอลแต่คือจะเป็นเป็นคนที่เราอ่านงานแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเฮ้ยมันมันใช่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นของคุณฮารุกิมุราคามิแต่ว่าเอ่อจะจะจำกัดนิดนึงคือจะชอบคนที่แปลงานคือคุณนพดลเวชสวัสดิ์เออส่วนใหญ่จะชอบอ่านงานที่คุณนพดลแปลเพราะว่าอ่านแล้วมันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งอะค่ะ
นอกจากไอดอลที่แบบว่าเราเราชอบเพลงของเขามาอะไรอย่างนี้แล้วแล้วในส่วนของคนที่บ้านเองหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอิทธิพลในการที่จะให้เราทำเพลงเหมือนทุกวันนี้ด้วยหรือเปล่า
ในการทำเพลงจริงป๊าป๊าหม่าม้าตูนน่ะไม่รู้หรอกว่าว่าเราทำเพลงคืออะไร แล้วที่ที่มันที่มันขายซีดีออกมานี่คืออะไร คือจริงๆป๊าม้าไม่ไม่ค่อยรู้ เพราะว่าหนึ่งเราเราใช้ชีวิตในกรุงเทพเองแล้วพ่อแม่เราอยู่ต่างจังหวัดเขาก็จะไม่รู้แกปนั้น แต่ว่าเอ่อส่วนที่มีอิทธิพลสำหรับตูนในการเขียนเพลงน่ะส่วนมากมันจะเป็นเรื่องของตูนกับคนรอบข้างอย่างเช่นเพื่อนที่ใช้ชีวิตที่ผ่านมาอยู่ใกล้ๆกันมากกว่า
ก็เรียกว่าคนรอบๆตัวเรามากกว่าเนาะ
ใช่รอบๆตัวอย่างเช่นแบบอย่างมีบางเพลงเพลงแทมเนี่ยค่ะก็คนสงสัยชื่อเพลงจริงๆไม่มีอะไรมันคือชื่อเพลงชื่อของเพื่อนตูนที่เอามาทำเป็นเพลงเพราะเรารู้สึกว่าเราเราเราเขียนเพลงให้เพื่อนคนนี้ในขณะที่เขารู้สึกอะไรยังไงมากกว่าคือตูนค่อนข้างที่จะชอบชอบสังเกตคนรอบข้างชอบใช้ชีวิตกับคนรอบข้างมากกว่าอืม
นอกจากตูนจะไปสังเกตคนรอบข้างแต่คนรอบข้างเหมือนแฟนเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สังเกตตูนเหมือนกันนะอย่างได้ข่าวมาว่ามีน้องๆที่มหาลัยเนี่ยมาขอเพลงของเราไปทำ เอ็ม วี ด้วยใช่ไหมคะมีเพลงอะไรบ้างแล้วทำไมอยู่ดีเขาถึงมาขอไป
เขาคงคงชอบค่ะเพลงเพลงที่น้องๆชอบแล้วก็เอาไปทำในชื่อเพลงเสียดายเพลงนี้คนชอบเยอะก็ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนี่ยตูนก็ตูนก็ไม่รู้ได้เนาะว่าเขาชอบด้วยเหตุผลอะไรแต่คือรู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณมากที่เขาเอาเพลงเราไปทำก็มีน้องๆหลายมหาลัยเหมือนกันก็จะมีทั้งน้องๆจากศิลปากร
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะคือน้องธรรมศาสตร์นี่เดินเข้ามาเลยว่าแบบพี่ครับผมขอทำเพลงครับอยากเจออยากคุยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่เลยคือเพราะว่าหลายๆคนเอาไปทำเป็น thesis เรารู้สึกว่าเฮ้ยดีคืออย่างน้อยเพลงเรามันได้ มันก่อให้เขาเกิด passion อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไป success ในเรื่องของงานเรียนของเขาอะเราก็รู้สึกยินดีกับเขาด้วย
อย่างที่บอกว่าน้องๆในมหาลัยเองเนี่ยก็ชอบเพลงของเราใช่ไหมคะมีการขอไปทำเป็น เอ็ม วี ด้วยมีหลายเพลงเลยเสียดายเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าติดหูมากๆเฟิร์นเองก็ชอบมากเคยไปฟังอยู่เหมือนกันรู้สึกว่าแบบฟังแล้วตัวลอยอ่ะอืมชอบมากเลยทีนี้เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วเสียดายของตูนกับของที่พี่จอยเขียนออกมานั้นจะเป็นยังไงจะให้ความรู้สึกถึงเพลงมากน้อยแค่ไหนไปฟังกันค่ะ
ใช่
ถ้าฉันไม่คิดที่จะครอบครองเธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันรุ่มร้อน ถ้าฉันไม่คิดที่จะรักตัวเธอฉันคงสวดมนต์แทนที่จะร้องก่อนนอน หากฉันได้หยุดคิดก่อน มันคงไม่เดือดร้อน หากฉันได้หยุดคิดก่อน ถ้าฉันไม่คิดว่าฉันเหลือแค่เธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันมองย้อน ทุกเรื่องที่ฉันเคยได้ละเลยเธอกับปรากฏตัวให้ได้มองเห็นตื่นนอน สิ่งที่เคยทำเมื่อก่อน เหตุการณ์เก่าๆมองซ้อน เรื่องจริงไม่ใช่ละคร ขอ อธิษฐานเธอนั้นอยู่ตรงนี้ กลับมาดูแลฉันสักที ไม่มีประโยชน์หากแม้น้ำตาจะไหล พยายามจะคิดเปลี่ยนใจ แต่เธอนั้นไม่เหมือนใครๆ สิ่งที่เสียไป เสียใจ เสียดาย สิ่งที่เสียไป เสียใจ เสียดาย ถ้าฉันไม่คิดที่จะครอบครองเธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันรุ่มร้อน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะคะในรายการจุดประกาย variety ในบรรยากาศสบายๆนะคะริมบ้านศิลปินคลองบางหลวง ตอนนี้เราก็ยังอยู่กับตูนแล้วก็พี่จอยนะคะ ทีนี้ขอมาคุยเรื่องส่วนตัวกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ตูนเรียนอะไรอยู่คะหรือว่าเรียนจบแล้วทำงานแล้ว
จบแล้วค่ะ จบจากศิลปกรรมจุฬาค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานเป็น graphic designer ในเอเจนซี่อะค่ะ
อืมตอนนี้ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ยังทำอยู่ค่ะดนตรี
แต่ทำงานเพลงควบคู่ไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะงานเพลงเป็นงานอดิเรกอะใช่
อืม ที่ผ่านมาเราได้เรียนดนตรีหรือว่าได้เรียนอะไรมาบ้างปะคะ
ถ้าแบบจริงจังคงไม่มีค่ะ มีแต่แบบในคาบเรียนสมัยประถมที่เขา
เรียนอังกะลุง
เออมีโดเรมีฟาซอนเรียนแต่ตอนนั้นนะนอกนั้นก็ไม่ได้
เรียนอังกอลุงเหรอคะแล้วแล้วแล้วอะไรกับเพลง
ไม่
<laughs> ไม่ใช่
เราเลย
ไม่ใช่พูดเล่น
อากะลุง <laughs> เรียน เหมือนวิชาดนตรีสากลทั่วไปในโรงเรียนแล้วก็เหมือนวิชาพื้นฐานนะแต่ก็ไม่ได้เรียนอะไรที่เป็นพิเศษเลยค่ะ
อยากให้เล่าย้อนนิดนึงว่าตอนเริ่มต้นไปเจอพี่จอยเนี่ยไปเจอกันได้ยังไงแล้วอยู่ดีกลายมาเป็น
ใช่
Stoondio ได้ยังไง
พี่จอยเล่า
จริงๆ Stoondio เนี่ยมันเป็นผลงานเพลงของตูนที่มีอยู่ก่อนแล้วอะค่ะ แต่ว่าการที่เราเจอกันเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้จอยทำงานอยู่เอเจนซี่เดียวกับตูนอยู่ Leo Burnett เหมือนกันทั้งคู่ ก็คือจอยเป็น เอ อี ส่วนตูนก็จะเป็นกราฟิก คือตอนนั้นมีโปรเจกต์
อืมก็คือทำงานในวงการเดียวกัน
ใช่มีโปรเจกต์หนึ่งที่ต้องต้องดีลงานกันอยู่
ใช่
อยู่เยอะพอสมควร เพราะว่างานค่อนข้าง detail ก็เลยได้คุยได้แบบว่าระหว่างการบีฟงานบีฟงานเสร็จแล้วก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยอะไรยังไงเฮ้ยแกฉันชอบเพลงไอพันนีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ที่รู้จักพี่จอยก็คือ อย่างแรกเราเราอาจจะมักมักจะจูนกับคนที่ชอบฟังเพลงเดียวกับแนวเดียวกับเราหรือชอบฟังเพลง ที่เราฟังอ่ะเหมือนกันเราจะจูนเร็วมากแล้วเราแบบเราจำได้เลยว่ามีอยู่วันนึงเรานั่งที่โต๊ะเราเนี่ยเราก็ทำงานไปอะไรไปแล้วเราฟังไอพันนีแล้วพี่จอยเขาก็เดินมาอารมณ์เหมือนแบบมาบรีฟงานหรือมามาบอกอะไรเราเพิ่มสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็เห็น list ที่เราฟังหรืออะไรเงี้ยว่าแกฟังด้วยเหรอเราก็เออเราฟังคือแบบก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันน้อยคนนะที่จะฟังเพลงประมาณนี้หรืออะไรประมาณนี้ก็เลย มันก็เลยเป็นจุดเล็กๆอะที่ทำให้ได้คุยกันเราก็เลยรู้ว่าอ๋อพี่จอยเคยเคยแบบอยู่ที่นี่นะนี่นะแล้วก็ชอบเขียนหนังสืออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่า มันยากนะที่เราจะเอาเพลงที่เราทำให้ใครสักคนหนึ่งที่เราไม่รู้จักฟัง แต่เรารู้สึกว่าพี่จอยเนี่ยเป็นเหยื่อละ
อืม
เออ คือ คือแบบ คือคุณโอเพนเรามาขนาดเนี้ย คุณมีไมตรีให้เรามาขนาดเนี้ย ใน ในการเจอกันครั้งแรกๆอ่ะ รู้สึกว่าคนนี้แหละจะเป็นคนที่ทำให้เรากล้าที่จะเอางานของเราให้เขา ให้เขา ให้เขาฟัง คือมันยากอ่ะ คือ กว่าที่เราจะเอาเพลงของเราที่มีทั้งหมดเนี้ยให้ ให้สาธารณะฟังอ่ะ เฮ้ย เราใช้เวลาเป็นปีเลยนะ
อืม
เราก็เนิร์ดของเรามาหลายปีอ่ะ
อืมก็เลยให้พี่จอยเป็นหนูทดลองก่อนคน
ใช่
ใช
แรก
ตูนก็จะเป็นหนูทดลองของเราด้วยเหมือนกันเพราะว่า
่ ใช่ คือ
วันนั้นก็เป็นวันที่คือตอนนั้นมันมีโปรเจกต์อื่นกับเพื่อนที่แบบเราเขียนงานให้เขาอยู่เหมือนกันแล้วก็
ใช่
เหมือนตูนแชร์เพลงมาเราก็เลยแชร์สิ่งที่เราเขียนให้เขาในโปรเจกต์นั้นให้ตูนอ่าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบก็เริ่มรู้ว่าสไตล์ของเพลงสไตล์ของงานเขียนจะเป็นประมาณไหน
อยากให้ตูนกับพี่จอยช่วยฝากผลงานของ Stoondio ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่า หลังจากนี้แล้วจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราเห็นกันอีกค่ะ
จริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่ที่จะเอามาให้เห็นให้ดูกันหรือได้ฟังกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็อยากเหมือนกับที่เราสองคนเคยคุยกันนานมากๆพอสมควรประมาณนึงว่าเราไม่อยากให้ Stoondio มันเป็นในเรื่องของงานเพลงหรืองานเขียนแค่อย่างเดียวคืออยากให้มันเป็นอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่เราสามารถเสพเพื่อความบันเทิงได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานเพลงภาพถ่ายหรือว่าอาจจะเป็นในอนาคตอาจจะมีอะไรอื่นๆออกมาเพื่อให้ดูกันในในในฐานะของสตูดิโอค่ะ
แล้วตูนล่ะคะอยากจะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมแฟนคลับของเราซะหน่อย
ก็คงเหมือนกันนะคะ ใน ในวิธีการเดียวกันว่า ว่าเราก็อยากให้ทุกคนติดตามมัน อยากให้มันมองว่า Stoondio มันเป็น
เหมือนคลับคลับหนึ่ง
มันเป็น เป็นคลับ เป็น เป็นกลุ่มคนที่เรามีความชอบใกล้ๆกันหลายๆอย่าง ที่ไม่ได้มีแค่ตัวดนตรีเพียงแต่ว่าดนตรีมันอาจจะเป็นจุดที่คนรู้จัก รู้จักเราง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็อยาก มัน เออ อยาก อยากให้แบบติดตามในเพจละกันว่าเราจะทำอะไรต่อไป ซึ่งมันอาจจะเป็นความชอบ มันอาจจะมีภาพยนตร์ก็ได้ มันอาจจะมี motion graphic หรือเป็นอะไรที่ ที่ตูนทำได้ ตูนและพี่จอยอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมต้องบอกว่าเป็นความคิดที่สร้างสรรค์มากๆ เพราะว่าตอนนี้ ดี ไอ วาย ที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินเองนะคะแล้วก็ทำออกมาอย่างอิสระก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ชอบฟังเพลงนอกกระแสเนี่ยก็ให้ความนิยมมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากนะคะ ที่มาร่วมรายการในจุดประกายของเรา เดี๋ยวก่อนทิ้งท้ายไปยังไงพี่ตูนมาแล้วพี่จอยมาแล้วต้องให้ฟังเพลงกันแน่นอนวันนี้จะมาเล่นเพลงอะไรให้เราฟังคะ
เพลงเสียดายแล้วกันค่ะ
เสียดายแล้วกันค่ะนะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเฟิร์นตูนแล้วก็พี่จอยต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าจะพาไปพูดคุยกับศิลปินคนไหน คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการจุดประกาย variety วันนี้ทิ้งท้ายกันด้วยเพลงเสียดายนะคะ ไปฟังกันเลยวันนี้เราลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าฉันไม่คิดที่จะครอบครองเธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันรุ่มร้อน ถ้าฉันไม่คิดที่จะรักตัวเธอฉันคงสวดมนต์แทนที่จะร้องก่อนนอน หากฉันได้หยุดคิดก่อน มันคงไม่เดือดร้อน หากฉันได้หยุดคิดก่อน ถ้าฉันไม่คิดว่าฉันเหลือแค่เธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันมองย้อน ทุกเรื่องที่ฉันเคยได้ละเลยเธอกลับปรากฏตัวให้ได้มองเห็นตื่นนอน สิ่งที่เคยทำเมื่อก่อน เหตุการณ์เก่าๆมองซ้อน เรื่องจริงไม่ใช่ละคร ขอ อธิษฐานเธอนั้นอยู่ตรงนี้ กลับมาดูแลฉันสักที ไม่มีประโยชน์หากแม้น้ำตาจะไหล พยายามจะคิดเปลี่ยนใจ แต่เธอนั้นไม่เหมือนใครๆสิ่งที่เสียไป เสียใจ เสียดาย สิ่งที่เสียไป เสียใจ เสียดาย